สาส์นจากอัครทูตสวรรค์โจฟิเอล อย่าลืมที่จะเล่น การกลับคืนสู่ความไร้เดียงสาอันศักดิ์สิทธิ์ The Invocation การอัญเชิญ ในห้วงเวลาที่โลกภายนอกเรียกร้องให้ท่านต้องเป็นผู้ใหญ่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านวางตารางงาน วางภาระหน้าที่ และวางหน้ากากแห่งความเข้มแข็งลงชั่วขณะ หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่าท่านกำลังสูดกลิ่นหอมของทุ่งดอกไม้ป่าในฤดูใบไม้ผลิ กลิ่นแห่งความสดชื่น มีชีวิตชีวา และไร้กังวล หายใจออก ปลดปล่อยความหนักอึ้งบริเวณบ่า คลายปมที่ขมวดคิ้ว และอนุญาตให้มุมปากของท่านยกขึ้นเล็กน้อย บัดนี้ในความเบาสบายนี้ จงอนุญาตให้จิตของท่านรับรู้ถึงการปรากฏของข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์โจฟีเอล ทูตสวรรค์แห่งความงาม ความปิติยินดี และปัญญาญาณแห่งรอยยิ้ม จงจินตนาการถึงแสงสีเหลืองทองอำพัน สว่างไสวัยและอบอุ่นดุจแสงแดดยามเช้า กำลังส่องประกายวิบวับอยู่รอบตัวท่าน แสงนี้ไม่ได้มาเพื่อสอนบทเรียนที่เคร่งเครียด แต่มาเพื่อจี้เอวจิตวิญญาณของท่านให้หัวเราะออกมา ที่นี่ในแสงแห่งความปิตินี้ ท่านปลอดภัยที่จะกลับเป็นเด็กอีกครั้ง และท่านปลอดภัยที่จะมีความสุขโดยไม่ต้องมีเหตุผล The Promise คำสัญญา ผู้เป็นที่รักแห่งแสง ดวงวิญญาณผู้แบกโลกไว้บนบ่า ข้าพเจ้าเห็นท่านพยายามอย่างหนักที่จะควบคุมทุกอย่าง ท่านแลกความมหัศจรรย์ wonder กับความรับผิดชอบ responsibility ท่านแลกความอยากรู้อยากเห็น curiosity กับความระมัดระวัง caution และท่านแลกความสุข joy กับภาพลวงตาแห่งการควบคุม illusion of control ท่านเชื่อว่าการเติบโตหมายถึงการต้องเลิกเล่น หมายถึงการต้องทำตัวเคร่งขรึมเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ และท่านก็ค่อยๆหลงลืมความรู้สึกถึงการมีชีวิตชีวาไปทีละน้อย สารในวันนี้คือบัตรเชิญสู่อิสรภาพ สัญญาของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้าจะพาท่านกลับไปพบกับส่วนที่ลึกที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดในตัวท่าน ส่วนที่ยังอยากวิ่งเล่น อยากหัวเราะจนท้องแข็ง และอยากแกว่งชิงช้าให้สูงเสียดฟ้า เมื่อท่านรับสารนี้จบ ท่านจะเข้าใจว่าการเล่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระของเด็ก แต่มันคือยาขนานเอกสำหรับระบบประสาทของผู้ใหญ่ และมันคือทางเดียวเท่านั้นที่จะนำท่านกลับบ้านสู่ตัวตนที่แท้จริง The Wisdom ปัญญา ลูกรัก จงฟังความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี้ ท่านไม่ได้หยุดเล่นเพราะท่านแก่ลง แต่ท่านแก่ลงเพราะท่านหยุดเล่น โลกใบนี้พยายามสะกดจิตท่านว่า ความสนุกสนานคือรางวัลที่ท่านจะได้รับก็ต่อเมื่องานเสร็จแล้วเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือ ในโลกของผู้ใหญ่ งานไม่เคยเสร็จสิ้น ท่านจึงผลัดวันประกันพรุ่งให้กับความสุขของตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตวิญญาณของท่านเริ่มแห้งเหี่ยวไป 1. การเล่นคือการจดจำ การเล่นไม่ใช่การทำตัวเป็นเด็กแบบไม่รู้จักโต แต่มันคือการกลับไปเป็นดั่งเด็กน้อยผู้รู้ตื่น
ทุกครั้งที่ท่านอนุญาตให้ตัวเองทำอะไรไร้สาระ ร้องเพลงเพี้ยนๆ เต้นรำในครัว หรือกระโดดลงไปในกองใบไม้ ท่านกำลังทำลายกรงขังแห่งกาลเวลา ท่านกำลังกลับไปเชื่อมต่อกับส่วนของท่าน ที่มีอยู่ก่อนที่โลกจะบอกท่านว่า ท่านต้องเป็นใคร ก่อนที่หัวใจจะแตกสลาย ก่อนที่จะมีความผิดหวัง และก่อนที่จะมีความกลัว นั่นคือตัวตนที่แท้จริง authentic self ของท่าน ตัวตนที่บริสุทธิ์ กล้าหาญและเปี่ยมด้วยพลังชีวิต 2. การเล่น คือการบำบัดระบบประสาท nervous system reset ร่างกายและระบบประสาทของท่านไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบกรับความเครียดตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อท่านอยู่ในโหมดจริงจัง ท่านอยู่ในโหมดระวังภัย survival mode ร่างกายจะเกร็ง การหายใจจะตื้น และจิตใจจะปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ แต่ทันทีที่ท่านเล่น ระบบประสาทจะส่งสัญญาณว่า ปลอดภัย ร่างกายจะผ่อนคลาย การหายใจจะลึกขึ้น และจิตวิญญาณจะได้หายใจอีกครั้ง การหัวเราะเพียงหนึ่งครั้ง สามารถสลายพลังงานลบที่สะสมมาทั้งวันได้ดียิ่งกว่าการนั่งเคร่งเครียดเพื่อแก้ปัญหาเป็นชั่วโมง 3. เด็กน้อยภายในไม่ใช่ความทรงจำ Inner child is not a memory หลายคนเข้าใจผิดว่าเด็กน้อยภายในคือตัวท่านในอดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่ใช่เลย เด็กน้อยภายในคือแก่นพลังงานที่มีชีวิตอยู่ เดี๋ยวนี้ในตัวท่าน พวกเขาคือผู้ถือครองกุญแจแห่งความสุข ความคิดสร้างสรรค์ และสัญชาตญาณ เมื่อท่านรู้สึกหมดไฟ burn out นั่นไม่ใช่เพราะท่านทำงานหนักเกินไป แต่เป็นเพราะเด็กน้อยในตัวท่านรู้สึกเบื่อหน่ายและถูกทอดทิ้ง พวกเขาประท้วงด้วยการดึงปลั๊กพลังงานออก วิธีแก้ไม่ใช่การทำงานให้หนักขึ้น แต่คือการพาเด็กน้อยคนนั้นไปเล่น 4. ชีวิตจะอ่อนโยนลงเมื่อท่านอ่อนโยนลง Life softens when you do. ท่านพยายามควบคุมโลกด้วยความตึงเครียด และโลกก็ตอบสนองท่านด้วยแรงต้าน แต่เมื่อท่านปล่อยมือจากการควบคุม และเริ่มมองชีวิตเป็นสนามเด็กเล่น แทนที่จะเป็นสนามรบ ท่านจะพบว่า ชีวิตเริ่มใจดีกับท่าน ผู้คนเริ่มยิ้มให้ท่าน ปัญหาที่ดูเหมือนแก้ยาก กลับคลี่คลายลงได้ด้วยมุมมองที่สนุกสนาน ความเบาสบายคือคลื่นความถี่ที่ดึงดูดปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความหนักอึ้ง Deactivation การปลุกพลัง
บัดนี้ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่ สนามเด็กเล่น แห่งจิตวิญญาณ Spiritual Playground เพื่อปลุกความมีชีวิตชีวากลับคืนมา จงหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการถึงแสงสีเหลืองทองของข้าพเจ้า ที่กำลังเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวท่าน การกลับสู่สนามเด็กเล่น Return to the playground จินตนาการว่าท่านกำลังยืนอยู่หน้าประตูรั้วบานหนึ่ง ข้างในนั้นคือสนามเด็กเล่นในความทรงจำหรือสถานที่ที่ทำให้ท่านรู้สึกมีความสุขที่สุดในวัยเด็ก ผลักประตูเข้าไป ได้ยินเสียงหัวเราะของท่าน เองในวัยเด็กดังก้องอยู่ เห็นชิงช้า เห็นไม้ลื่น เห็นต้นไม้ใหญ่ที่ท่านเคยปีนป่าย การพบกับเด็กน้อย Meeting the child มองหาเด็กคนนั้น ตัวท่านเองในวัยที่ยังไม่รู้จักความกังวล วัยที่ยังเชื่อว่าท่านบินได้ เดินเข้าไปหาเขาหรือเธอ นั่งลงในระดับสายตาและยิ้มให้ ถามเขาว่า วันนี้ หนู ผม อยากเล่นอะไร รอฟังคำตอบ อาจจะเป็นการกินไอศครีม การวาดรูปเลอะเทอะ การวิ่งแข่งกับสายลม การปลดปล่อย The release จินตนาการว่า ท่านถอดเสื้อคลุมแห่งผู้ใหญ่ที่หนักอึ้งออก วางกระเป๋าแห่งภาระหน้าที่ลง และจับมือเด็กน้อยคนนั้น วิ่งออกไป จินตนาการว่า ท่านกำลังแกว่งชิงช้า สูงขึ้น สูงขึ้น จนเท้าแตะท้องฟ้า รู้สึกถึงลมที่ปะทะใบหน้า รู้สึกถึงความเสียวท้องน้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หัวเราะออกมา หัวเราะแก่ความอิสระนี้คำประกาศสิทธิ์แห่งความปิติ The Decree of Joy
วางมือทาบที่หัวใจที่กำลังเต้นแรงด้วยความสุข และกล่าวคำยืนยัน ข้าพเจ้าอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ข้าพเจ้าอนุญาตให้ตัวเองเล่น ความเคร่งเครียดไม่ใช่เครื่องหมายของความสำเร็จ ความปิติยินดีต่างหากคือความสำเร็จที่แท้จริง เด็กน้อยในตัวข้าพเจ้า เธอปลอดภัยแล้ว เราจะเล่นด้วยกัน และเราจะหัวเราะไปด้วยกัน ข้าพเจ้าเลือกที่จะมองโลกด้วยดวงตาแห่งความมหัศจรรย์อีกครั้ง The Blessing การอำนวยพร จงลืมตาขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก ผู้เป็นที่รัก วันนี้ข้าพเจ้าขอท้าทายท่าน จงทำอะไรสักอย่างที่ไร้สาระในสายตาโลก แต่มีความหมายต่อหัวใจท่าน ร้องเพลงในขณะอาบน้ำ กระโดดข้ามแอ่งน้ำขัง หยุดดูแมลงตัวเล็กๆเดิน หรือกินขนมที่ท่านชอบโดยไม่ต้องนับแคลอรี่ จงอย่ารอให้ถึงวันหยุด จงอย่ารอให้เกษียณ จงเล่นเดี๋ยวนี้ เพราะชีวิตคือการเต้นรำ ไม่ใช่การเดินสวนสนาม ข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์โจฟิเอล ขอโปรยปลายละอองทองแห่งความปิติลงบนเส้นทางของท่าน ขอให้ท่านจงมีความกล้าหาญที่จะไม่เป็นผู้ใหญ่บ้างในบางเวลา เพราะในความไร้เดียงสานั้นเอง ท่านจะได้พบกับพระเจ้า และท่านจะได้พบกับทางกลับบ้าน จงออกไปเล่นเถิด โลกนี้สวยงามกว่าที่ท่านคิด เมื่อท่านมองมันผ่านดวงตาแห่งความสุข
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้นยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคนอาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้ตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้นยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในห หัวใจ เชื่อไหมรักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้นยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรัก ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ